สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn ในช่วง CODA part ที่ 6 นะครับนะ เดินทางกันต่อไปที่ Tower of Law Eternal ชั้นที่ 10 มี Archer ห้ามร่วง ห้ามย้อน ลงได้ 12 คน คุณเดเนบ part ที่แล้วไม่ได้เอายูเรียไป คราวนี้จะเอาไป เดี๋ยวนะ น่าจะมีมังกร ไม่ต้องเอาไปซิด้าไม่ต้องเอาไป Archer 1 คน แล้วก็ใครอีก ไว้ ปะ
血肉を失いながらも地上にとどまり、戦場に身を置く神の子らよ。
แม้นจะสูญเสียเนื้อหนังไป แต่ยังคงอยู่บนพื้นโลก เหล่าบุตรแห่งพระเจ้าผู้สถิตอยู่ในสมรภูมิ
この地に宿る大いなる父フィラーハの御力で、誇り高きバーナムの虎に再び肉体を。
ด้วยอำนาจแห่งพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่ฟีราฮาผู้ซึ่งสถิตอยู่ณพิภพแห่งนี้ ขอทรงประทานร่างกายคืนแก่พยัคฆ์แห่งเบิร์นแฮม ผู้เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรีคืนอีกครั้งหนึ่ง
この手、この声、これが俺の新しい体。
มือนี้ เสียงนี้ นี่คือร่างกายใหม่ของข้าอย่างนั้นเหรอ
おお、まさに奇跡。これこそ神の英知と信仰のなせる技。
โอ้ นี่แหละคือปาฏิหาริย์อย่างแท้จริง สิ่งนี้นั้นเกิดขึ้นได้ด้วยพระปรีชาญาณและศรัทธาแห่งพระเจ้า
はあ、暖かい。そう、これが生身の体だったんだわ。
ความอบอุ่นนี่มัน นี่แหละคือร่างกายที่มีชีวิตอยู่ละ
本当に本当にこんなことが。神よ、フィラーハよ、ありがとうございます。
เป็นจริงแล้ว มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ข้าแต่พระบิดาผู้ยิ่งใหญ่แห่งฟิลาฮา ข้าขอเคารพบูชาท่านเป็นอย่างสูง
この遺物とこの遺跡の力さえあれば、失った肉体を取り戻すことができる。
ตราบใดที่ยังมีพลังของวัตถุโบราณและซากโบราณสถานแห่งนี้ เราก็จะสามารถคืนร่างกายที่สูญเสียไปได้
やはり睨んだ通り、ここが神が我らに示された祝福の地であったか。
เป็นอย่างที่คาดไว้ ที่นี่คือดินแดนแห่งพรที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงแสดงให้พวกเรานั้นได้ประจักษ์อย่างนั้นสินะ
死者の復活が可能なのか。
ฟื้นคืนกลับมาจากความตายได้อย่างนั้นเหรอ
またもや義王軍どもに目撃されようとは。かかれ、奴らの息の根を止めるのだ。
อีกแล้วงั้นเหรอ เจ้าพวกกองทัพหลวงจอมปลอมนั่นเจอกับพวกเราอีกแล้วสินะ บุกเข้าไปขจัดลมหายใจของพวกมันให้สิ้นซาก
あの者どもに奇跡を与えてはならん。これは我らバーナムの虎のものぞ。
อย่าให้พวกมันช่วงชิงปาฏิหาริย์ไปได้ มีเพียงพวกเราพยัคฆ์แห่งเบิร์นแฮมเท่านั้นที่จะได้รับการประสาทพร กำจัดคุณยายบรันด้า และทำการต่อสู้ได้ เอาล่ะนายเบ็ด นายมัวแต่ไปหาของในนรกไงล่ะ อยากจะฟื้นคืนชีพคนต้องอยู่บนสวรรค์สิ เห็นไหมคุณยายทำสำเร็จแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นการปลดล็อกไอเทมเมื่อกี้มันจะแปลงคนไม่ใช่แปลงคนสิแปลงผี ที่ไม่ใช่ซอมบี้นะ กลับมาเป็นคน เป็นการคืนชีพอะนะ ยูเรียมีไอเทมอะไรที่แบบ นี่ไง มีประโยชน์ตอนเริ่มต้น spellcraft เพิ่ม mana ด้วยของดี ป่ะ คุณเดเนบ ไม่ต้องเก็บคาถาเวทเพราะว่าเดเนบไม่ได้เป็นตัวโจมตี เป็นตัวใช้สถานะ ไวส์ ไว้ก็ เปียง โอเค จูนนก็ ป้องหินก่อนป้องหินทำทาง ดาบว่ะไป โรเซลรูอ่ะเก็บดาบแล้วกัน เพราะว่าตัวมันยิงไกลได้ไม่จำเป็นต้องเดินเร็ว พี่สาวเก็บคาถาเวท2อันข้างหน้าด้วย ก็เพิ่มมานาตัวเองอีกนิดนึง โอริอัสเฮ้ยผมมีนัก healer 2คนสินะ เฮ้ยเลือดดีจังเลยฮะหลวงพ่อเนี่ย ปล่อยไว้งี้แหละผมไม่เพิ่มเลือดหลวงพ่อหรอกเป็น1111/1111เลเวลของศัตรูเยอะกว่าเราถึง7เลเวลเลยเหรอ จริงดิเฮ้ย57เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ยาย62เลยเหรอ มากเกินไปแล้วนะยาย กิลดัส ไป คุณกิลดัส ทำอะไรไม่ได้เมอรินวอร์ฮอน เร่งตัวเอง คนอื่นเขาเดินไปก่อนแล้วอะ เอาเป็นว่านะ เดินไป burst คุณยาย แบบอัดเวทใส่รัวๆเลยให้มันจบๆไป ไม่งั้นอันตราย ยายมีแค่ MP บัฟสินะ ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ดีนะ กิลดัส ไม่เก็บดาบครับให้เดเดมเก็บดีกว่า ชัวร์โอ้โห สมแล้วที่เลเวลมากกว่าเรา โลเซลู ดาบเต็มพื้นเลยแฮะ มีดาบกับคาถาเวท โอเรียส ไม่มีใครเจ็บ รอไปก่อน เดี๋ยวเนี่ยเก็บ auto skill อ๋อ ชาม ผมเรียกว่าเป็น skill รอบตัว ดูผิดอัน งั้นก็ หยุดเวลา ไทเดนฟอร์ส ไม่น่าจะเดินไปถึงนะศัตรูนะ น่าจะถึงแค่มังกร เฮ้ย ถึงด้วยแฮะ เก็บดาบสิครับนะ ถ้าถึงขนาดนี้ แล้วก็ฟาดศัตรูที่สวนกับเราไม่ได้ เดนิมแห่งโกเดียรู้สึกว่า เฮ้ย ดาบว่ะ แค่นั้นแหละ เมื่อด่านที่แล้วเดนิมก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เก็บแต่ดาบนะ แต่ไม่ได้ตีใครเลยอะ จบก่อน Damage คูณ4นะ Dragon Slayer ส่วน Dragon Bane คูณ2มีด้วยแฮะ แต่ mana ยังไม่พอ น่าจะเพราะว่า RT น้อย เลย regen ยังไม่ถึง เอาละ เดี๋ยวเราจะเก็บทำไมเนี่ย ผิดตำแหน่ง ผมจะมา buff เดี๋ยวนะ มา skill เดิมแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย ไข่มันหลองเมื่อกี้เนี่ย ศัตรูเริ่มเก็บการ์ดได้หมดแล้ว แค่ที่ว่าจะเก็บอะไรดีระหว่างขี้กับคาถานะ สวนกันไปสวนกันมาแบบเปี้ยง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 เลยเนาะ เฮ้ยไม่นะ สุดยอดแห่งการตี ยะ โอเค ไม่เท่าไรไม่เท่าไร ตกใจหมด แค่ชัวร์อ่ะแค่ชัวร์เก็บนี่แล้วกัน เก็บขี้นี่แหละ แล้วก็ น่าจะตาย นั่นไง บอกแล้ว ยังไงก็ตายอ่ะ เดี๋ยวนะ มันเป็น เลเวลไหน เลเวล1เนาะ มันมี summon เลเวล2ด้วยนะ อยู่ข้างหน้านะ อยู่อีกดินแดนหนึ่งต้องทะลุไป ระเบิดก็ได้วะ อ่ะ ขอโยนระเบิด ไป ขอระเบิดไปแล้ว ชิบหายละ อุ้ย ล่วง เด็ดๆอีกแล้วเหรอ <laughs> คนที่ล่วงคือเด็ดๆอีกแล้วเลยเนี่ย ชุบไม่ได้ มานาไม่พอ เติมก่อน มังกรไม่น่าจะไม่เก็บเอกคาถาเวทหรอกมั้ง มันคำนวณไว้แล้วว่ามังกรแบบ เฮ้ย เก็บไปก็ไร้ค่าคาถาเวท มันเลยไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่ ถือว่าดีแล้วล่ะ แล้วเราจะฮิวให้ฝั่งตรงข้ามทำไมเนี่ย ฮิวไม่ดูเลย เฮ้ย ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ของ drop นึกว่าจะเป็นของ drop ที่ดี เลเวลศัตรูต้อง57อุ้ย โอ้ยิงเด้งเลยฮะ <laughs> เด้งสองเด้งเลยฮะ ไว้มันตีเด้งเก่งเหลือเกินนะ ถ้างั้นก็ เก็บดาบกันเลย และก็ยังไม่ได้ตีใครอีก เดเนมเฮ้ย เร็วเร็ว มันก็มีระเบิดเหมือนกันเหรอ งั้นก็ เราก็มีฮิลคาร์ฟ ไป โรเซลรู โรเซลรูไม่มีดาบให้เก็บแล้ว ถอยมาเก็บดาบดีกว่า300เหรอ ไม่ค่อยแรงเลยแฮะ อ่ะเอาไป มันต้องติด2อย่างสิเดินช้าแล้วก็เดินช้ามาก อ่ะไม่ติดเหรอไม่ติดดาร์กเวทเหรอ อะไรเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว เมอร์ดินวอร์ฮอนบอกว่าเฮ้ยจบสักทีเถอะโชโช ยังไม่ตายอีกเหรอ ไม่เป็นไร มังกรยังไงเหรอ ไม่ถึงแฮะ Dragon Slayer อ๋อที่มันแรงก่อนอันนี้มันติด Dragon Vein ด้วยนี่นะมันเลยเป็นคูณ6เอาละขอจบเกมแล้วนะ ตายเสียอ่ะ หลอด เอ้าไม่ต้องเลือดกระพริบเหรอปกติเลือดกระพริบก็ไปแล้วนะ ไม่ใช่ปกติดิด่านที่แล้วใช้คำผิด ลาก่อนคุณยาย
奇跡の謎は解けたというのにこのありさま。おのれ、ゴリアテの虐殺をめ。
ทั้งที่ปริศนาแห่งปาฏิหาริย์ถูกไขกระจ่างแล้วแต่ก็กลับกลายเป็นเช่นนี้ เจ้ามันช่างน่าชิงชังยิ่งนักไอ้ฆาตกรสังหารหมู่แห่งโกลิอัต นึกว่าจะตาย หนีไปอีกแล้วเหรอ ยินดีด้วยคุณได้รับ ไม่ได้อะไรเลยดิไม่มีใครตายเลยนี่ มันตายไปแค่คนเดียว แล้วมันก็เก็บเองด้วย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีใครเพิ่มเลเวลเพราะมันเต็มแล้ว แค่นี้เหรอ น่าจะเป็นด่านที่13มั้งด่านที่เจอกับคุณยายครั้งต่อไป เอาเป็นว่ายังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปไปละ บ๊ายบาย